สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพอกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ่น้อยน้องอิงครับ <coughs> ห้องได้ห้องดี ร้องทั้งวันเลย สองทองเนี่ย เดี๋ยวให้อาหารเพิ่นครับ ฝนมันตกดูจนขี้ต้มมันแข็งหมดละขี้ต้มเศร้าเละละ ช่วงนี้ก็บ่มีสร้างเขานะครับ เนื่องจากว่า ฝนตกครับพายุ ช่วงนี้บ่มี วี่แววว่าจะ หยุดเลย ตกได้ทุกมื้อ ให้อาหาร แพะครับ ทีมงานรถตู้ก็ใกล้จะเดินทางมาฮอดบ้านแล้วล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็ เก้าโมงกว่าแล้วนะครับ จะสิบโมงแล้ว ระยะเวลาในการเดินทางก็น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดชั่วโมงครับ จากระยองมาก็ ห้าร้อยกว่ากิโลเนาะ ขับรถถ้าว่าขับปกตินะครับแล่นร้อยร้อยยี่พวกนี้ก็สิฮอดอยู่ประมาณ เจ็ดชั่วโมงนะครับ เพราะว่าจะมีจังหวะชะลอ จังหวะติดไฟแดง จังหวะรถติด แล้วก็มีช่วงฝนตก ฝนตกเขาก็แล่นเร็วบ่ได้นะครับ ตามสภาพ ถนน แล้วก็มีช่วงพัก เบรก นะครับ เดี๋ยวสิไปเอาเฟืองมาให้สองทองครับ แล้วก็ไปหาตูรูน้ำนะครับ นี่อากาศดีครับมื้อนี้ บรรยากาศครับ ทางไปนา นี่คือทางไปนาสมัยตะกี้สิเป็นประมาณนี้แหละครับ รอช่างครับ ช่างยังไม่เข้าครับ คืองานของเฮาที่จะเริ่มต่อไปก็คือเป็นการเทคานนะครับ เป็นเทคานหัวเสานะครับ คานตอหม้อนะ แล้วก็เป็นการหล่อเสานะครับ ซึ่งเป็นงานปูนทั้งหมด ก็เลยเฮ็ดบ่ได้นะครับ ช่วงที่ฝนตก ช่างเพิ่นก็เลยบ่เข้านี่โอ้ย ลงถือเข่าออกมาให้ไกล ปวดกินอาหารแล้ว กินอาหารแล้วก็สิอยากกินเฟือง ก็เลยฮ้องนะครับ สองทอง ตัวรู้ทำไมไม่เห็นนะ แนมไปเห็นแต่เพชรนิลอยู่ทางกองเฟือง ไม่เห็นตูหลู ไปเลาะใส่อีกเนาะนี่ ตูหลูไปไหน เพชรนิลพี่ตูลูไปไหนเพชรนิลหึตูลูตูลูเอ้ยตูลูตูลูสิไปอยู่กองเฟืองคุณครับ เถียงคุณ เถียงนาสหานะ หรือว่าเถียงลุงคุณสร้าง ที่ เอฟ ซี ตั้งให้นะครับโอ้ย อากาศดีแฮงพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้สุดยอดครับ แดดบ่มี ฝนบ่มี แล้วก็มีลมค่อยๆนะครับ ลมบางๆแบบ ให้ความเย็นเฮาแบบพอส่ำหนึ่งนะ สุดยอดบรรยากาศครับ พอดีเลยไอ้ทีมงานรถตู้มาฮอดวันนี้ได้พักผ่อน พักผ่อนได้เต็มที่นะครับ อากาศแบบนี้ นอนอิ่มเลยล่ะ ข้าวงามนะครับ พี่น้องเบิ่งติละหญ้าบ่มีเลย บางนานี่หญ้าขึ้นแซงเขาเด้โกโดเกเดเต็มที่แต่นี่ถือว่ามาตรฐานของเขานะครับหญ้าบ่มีประวันบอกว่าตอนนี้รถตู้เดินทางมาฮอดบ้านโพนค้อแล้วนะครับ เป็นบ้านแองจี้นะครับ ไปแวะส่งแองจี้นะครับ อยู่บ้านโพนค้อกะจากบ้านโพนค้อมานี่ก็ประมาณสามกิโลนะครับ พี่น้องกะออกจากโพนค้อกะสิแล่นกลับมาบ้านนี่แหละครับบ่เกินห้านาทีครับบ่เกินห้านาทีถ้าเพิ่นบ่ได้จอดเฮ็ดอิหยังธุระอิหยังก่อนนะถ้าเพิ่นออกจากโพนค้อแล้วมาเลยก็น่าจะห้านาทีนะครับ มาฮอดบ้านอีหลาน้อยเฮาพี่โดแนมทางแต่เช้าแล้วฮู้ว่าเอื้อยสิกลับ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ